ขึ้นหายครับพี่น้องขอโทษหลายๆผมไปตรงฮิปโปเมื่อกี้ขึ้นหายตอนนี้เรามาถึงสถานีเต่าครับ เฮ้ย ไหนไหนไหน ฮะ
เล่นกัน
เออเต่าตัวผู้มันจะเป็นกันนั่นใช่ไหม
รักกันเนี่ย
มันรักกันแล้วนะ มันรักกันแล้วนะ
มันอยากขี่หลัง
อยากขี่หลังกันใช่ไหม
ขี่หลังกันใช่ไหม
เออคือยังมีให้แม่เกียร์มันบอ
มันแค่บอกว่า
อืม
เอาสิขี่อีกแล้วอันนี้ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วดูสิ
อืม
ไหนไหน
มันสิขี่อีกแล้วอ่ะ
ใช่ไหม
ขี่
โอ้โชคดีด้วยนี่เจอเต่า ขึ้นกันอย่างนั้นนะ
เราไม่เคยเห็นตัวแบบนั้นเลยอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
โอ้ย
โอ้ยมันห่วงไง
อืม
ห้องได้อ่ะ เหมือนเสียงเป็น
เสียงอะไร
ไม่ค่อยเจอครับ อันไหนจิงโจ้อยู่ไหนอะไรทางนี้
จกอ่ะ
ฮะ
จกนอน
โอ้จิงโจ้มันนอน จิงโจ้มันนอนแล้ว
8 บวก
อันนี้18 บวกครับเมื่อกี้
ดูสิอันนี้อายุกี่วันอ่ะ อันนี้
โอ้ยตัวบักเอฟเลยตัวนี้
4,000 ปี 400 ปี
โอ้ตัวบักใหญ่เลยครับ
เอ้ย
น้ำ
มาถึงสถานีเต่าแล้วครับ ไปเลยไปเลย เรื่อยๆ ไหน ตะภาพเหรออันนี้เต่าครึ่งบกครึ่งน้ำ อันนี้คือเต่าครึ่งบกครึ่งน้ำครับ
ดูสิมันตัวหมากใหญ่เลย
อืม
ดูกระดองสิ กระดองเป็นแบบนั้นเลยอ่ะ อันนี้เต่าหมู่บ้าน
เออเต่าหมู่บ้าน
ต้องงับ
ไหนเต่าครับ
เนี่ย
ไม่อันข้างในคืออะไร
ไม่ได้อยากเข้าไป
อ๋อมันเป็นหอประชุม หอกาแฟเฉยๆอ๋อมันเป็นสถานีเต่า นี่ไงลงไปดูสถานีเต่า นี่ไง วันนี้ตัวเต่าอะไรไม่รู้ โอ้เสียงสิงโตมาดังมาถึงขนาดนี้เลย นี่ครับบรรยากาศสวนสัตว์ครับเย็นฉ่ำครับวันนี้ ตอนนี้มาถึงสถานีเต่าสถานีกระรอก สถานีนก แก้ว นกแก้วแอฟริกันนะครับ อันนี้คือนกแก้ว เสียงนกแก้วครับ สถานีนกแก้วอันนี้นกแก้ว นูทรีเตอร์ครับ เสร็จละโอ้ตัวนี้สี สดๆครับผมเคยมาถ่ายอยู่แล้ว นี่บ้านพักนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นหมดแล้วครับเราจะกลับไปคืนสถานีเต่าแล้วก็จะเป็น สถานีกวาง แล้วก็จะไปพาไปดูยีราฟ ข้างบนนะช้าง หลายอย่างครับอยู่ข้างบนอีก ตอนนี้เรามาถึงสถานีเต่าครับ เมื่อกี้เน็ตหลุด หลุดที่ ไอฮิปโปครับ ฮิปโปใหญ่นะครับ พอดีเป็น หุบเขานะครับ มันเลยทำให้เน็ตหลุดขออภัยด้วย ขออภัย FC ทุกท่านนะครับเมื่อกี้ อันนี้เต่าเหลืองน้ำผึ้งครับ นี่ ทักทายครับคาวินครับ อังวินครับ อังวิน น่าจะเป็นเต่าเพกคล้ายๆเต่าเพกที่เคยพาไปดูตอนนั้นนะครับ นี่เต่า เต่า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  เต่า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  นี่ เต่าตัวโต อันนี้เต่าอะไรมินิ พอได้เท่านั้นแหละ ดูนี่ครับ ไปบ่ได้มันไม่มีทางไป อันนี้ลงเร็วทั้งหมด โอ้โหตัวโตครับ มันคือเต่าตัวโตครับ เต่าตัวโตโต
มันถือว่าซีโซนไอ้สีดำซีโซนรังเขาด้วยมันเห็นสีดำไง
อันนี้เขาเรียกเต่าทะเลทรายเหรอ
ใช่
โอ้โหเยอะมากครับอันนี้สถานีเต่าครับ
ประเด็นนี้ยังไม่ได้ดูอูฐ
ครับไป เดี๋ยวเขาไปดูอูฐครับ อะไรนะ ฮะ ไปดูฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้น
ไม่เจอเลย ที่นี่อยากพูด
อันนี้มันเป็นเต่า สถานีเต่า
นี่ไงมาฝั่ง
ฝั่งนี้ไม่เคยมาเลย นี่ไง โอ้อะไรจะ super big ขนาดนั้น
โอ้ยเราเห็นโกงม้าน่ะ
โอ้
ที่เราเห็นโกงม้า
ใหญ่มากครับ
เราเห็นโกงม้า
ตัวโตมากครับ
โอ้ย
อันนี้ก็เต่า อันดาบรา ไม่น่าจะเป็นพื้นไทยครับแต่ว่าตัวใหญ่มาก นี่ครับ ตัวของเขาครับใหญ่มากครับ โอ้นอนน้ำหนักเยอะครับ เข้ามานี่ก็จะเป็น หมาแคะ หมาแคะนู่นไงครับเข้าอยู่ในคอก อ๋อนี่ก็เป็นนกกระจอกเทศเหรอ
ใช่เลี้ยงสัมผัสสัตว์
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ห้ามเข้าใกล้ ห้ามสัมผัสสัตว์เพราะมันจะส่ง
ไปครับไปครับ ใช่แล้ว
มึงเดี๋ยวพ่อกับฟันกูได้
ก็ไม่มันตกใจ
ตอนนี้เข้าไปดูได้ไหมนี่ นก
ดูสิมันทำไมมีแต่ตัว
อ๋อ
นกกระจอกเทศทำไม แต่ตัวสีดำ
นกคาซิวูเซียน โอ้ โหนกนี้นกไอ ที่อยู่ในหนังอ่ะ
ทีนี้ เขาบอกว่านกอะไร
นกนี้มันอยู่ในหนัง ที่ไอ หนังนั่นไหมมินิ หนังที่เราดูแหมหนัง เฮ้ยหนังอะไรวะ หนังไดโนเสาร์ไง
ลูกไดโนเสาร์
หนังที่มันมีไดโนเสาร์อ่ะนี่แหละนกตัวนี้แหละ
ลูกหนังบินไดโนเสาร์
มันชื่อนก คาโซ วารี่ โอ้ใช่เลยครับ นี่ครับพี่น้อง ที่หนังหลายๆเรื่องเอาไปเห็น
อันนี้
ตัวละครครับ
เป็นตัวขาว
สีผิว โอ้สีผิวขึ้นเรื่องอะไรไหมเอ็น อวตารไหม เหมือนอวตารเลย สีผิว สดใสเหมือนหนังอวตารเลย มันจะเหมือนนกกระจอกเทศครับ แต่ว่าสีผิวมันจะเหมือน สีหนังอวตารนะครับ โทนสีนั่นเลยครับ สวยมากครับ
ตัวใหญ่เนาะ
ตัวโตครับ
ดูสินกไดโนเสาร์อ่ะ
ตัวเห็นงั้นขึ้นแลนอะไรแลนนี้เลยนี่
ห่วยตัวใหญ่ปานนี้เนาะ
อันนี้นกเรียครับ ไม่ใช่นกกระจอกเทศครับ
นกกระจอกเทศ
ไม่เคยเห็นว่านกเรีย คล้ายๆกับนกกระจอกเทศ
นั่นมันมีตัวสีดำ
อุ้ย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 
นั่นไงนั่นไงตัวสีดำ
อุ้ย
พูดไหมพูดไหม
อุ้ย อุ้ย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 สิโก
นกกระเรียน
สิต่อยแล้วสิต่อยแล้ว
นกเรียน
นกกระเรียนไม่มีอะไรกินเลย
ครับเขาจะอยู่โดดดงอยู่ดง
เดี๋ยวก็จบใจนะ
อายุประมาณ10 ถึง 15 ปีอู้อาปากหาว
เออ
อือหือ
มันได้มันไม่กลัวเลยอ่ะ
อ้าวมีตัวเดียว
อืม
หรือมันลอยไปหากันได้
ไม่เอ็น
ไม่ใช่
ไม่เอ็น
มันลอยไปหากันได้อยู่ใส่
เออมันเดี๋ยวก็ตีกันได้
อ๋อ โอเคครับโอ้โหแต่
แล้วก็ตีกันได้
นกคาโซวารีนี่เพิ่งเคยเจอครับ
มันนี้มันน่ารักมันไม่ได้กลัวเลย
พี่น้องครับ
โอ้โห
เพิ่งเคยเจอจริงๆครับนกนี้เคยเจอ
ไม่เอ็นมันไม่ได้กลัวเลยใช่ไหม
ไม่กลัวนั่นไงเราจะดูไหมตัวนั้นน่ะฝั่งนู้นน่ะ ตัวออกมาตรงนี้
ไป เตรียมไปสถานีต่อไปครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ยังอยู่ด้วยกัน
ไปไหมไปดูไหม
กระดอก นี่นกกระดอกเทศตัวผู้หญิงนะ
มีขึ้น
ตัวผู้หญิงนะใช่ไหม
อืม
ตัวผู้หญิงไง
ตัวผู้หญิง
ตัวผู้หญิงอ่ะ
ใช่แล้ว
เป็นผู้หญิงเนี่ย
มันมาแคะ
ต่อไปส่วนต่อไปดูนกกระดอกเทศสวนผู้ชาย
ไอ้ดูอันนี้ก็ได้ไอ้
โอ้ไปดาว
อืม
ดูนกกระดอกเทศตัวดำ
ไหนนะ
นกกระดอกเทศตัวดำอ่ะรู้สึกว่าเป็นไข่ใหญ่ๆอ่ะ
หรอ
ไข่ใหญ่ๆโคตรเป็นไข่ใหญ่เลย ที่เป็นไข่ใหญ่ เพราะมันหยิบ ก็ได้
อืม
โอ้ เจ็บ
อันนี้อะไร
จิงโจ้
อันนี้จิงโจ้โอ้โหจิงโจ้ จิงโจ้ครับนอนนะครับ
ใช่ไหมใช่นกกระจอกเทศ
อืม อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นนกกระจอกเทศหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่
ใช่ใช่ใช่จริงๆมันจริง
ไม่น่าจะใช่ นกกระเรียนนะดูไปดูทางหน้าครับมีอะไรอีกไหม ไปดูให้สุดครับ อืม อ๋อ อันนี้ก็จบแล้วเป็นสถานี นี่ไง นก อูอี อีมู นกอีมู
อันนี้สวนปูอะไร
ดูครับสายตาโอ้โหครับ น่าจะพันธุ์เดียวกันกับนกกระจอกเทศครับ อ๋อ นกอีมู อีมู อีมู ครับผม
อันนี้สวนปูอะไร
สนเจ้าหน้าที่ครับ
นี่
นี่ก็จิงโจ้นะครับเดี๋ยวเราเดินต่อไปครับ อ๋อมันยืนแล้วเหรอ อ๋อ อันนี้ จิงโจ้
แล้วดูหางมันสินะ
มันยืนโชว์ครับ
ใหญ่มากเลย
นี่ไง
ความเป็นเจ้าเลย
มันกล้ามแล้วมันยืนแล้วมันจะต่อยกันแล้วนะทำไมมัน
โชว์
มีให้ต่อยด้วยโว้
ที่จ่อยนั่น
<laughs> อันนี้ที่ต่อยนะครับเอาไปสถานีต่อไปครับพี่น้องครับ นกอีมู มันคือนกอีมู เร็ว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 มาแล้ว ทันอยู่ทันอยู่ ไปก่อนเลยไป รอก่อนรอก่อน
รอก่อน รอก่อน
รอก่อน <laughs> อ้าวไปเลยครับ ไปขึ้นรถเลย เอาสถานีต่อไปครับ เดี๋ยวอีก เดี๋ยวไปขยับอีก
มีคนขับ
<laughs> ไปเลยครับสถานีต่อไปไป
หลายตำรวจครับคนขับหน่อยครับ
เอาขึ้นรถแล้วครับ
ของคนกับจ้างคนเพิ่มครับขี่ที่ผม
เอ้ยคุณจะเอาแห้งไรนะครับไล่สดอยู่
ได้ยินอยู่ครับโอ้ยเนาะ
ไล่สดอยู่
ได้สดอยู่ครับโอ้ยนี่แหละผมมักอะ
อย่าเอาแห้งไร
เพิ่มหนูหักเลยนะ บ่มาซื้อทั้งหมดเนี่ย
เออ
หลายๆนะนักท่องเที่ยวหลายๆก็เรียนอยู่ซับเขาเลย
เออ ฟังด้วยครับผู้ใดผู้บริหาร เออ
มีเบอร์โทรเพิ่นบ่เนาะ
เออ ผมแท็กไว้อยู่แท็กสวนสัตว์ไว้ อยู่
เครื่องดื่มนี่แหละแต่อารมณ์นี่ครับ
เออบ่
คาราบาวแดงให้พนักงาน
โอ้
ขวดเดียวครับเบิ้ลเหมือนเป็น
ฟังไว้